สวัสดีครับ แสงโอเคไหม ขอโทษนะครับที่มาช้านิดนึง พอดีว่าติดภารกิจนิดนึงครับ รีบมาสุดๆ ขอโทษทีนะครับ ขอโทษนะครับ สายนิดนึง ทำอะไรกันอยู่ครับ ง่วงนอนไหม ขอโทษนะวันนี้มาดึกนิดนึงนะครับ วันนี้นะครับมีโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับ ทุกคน เราลดแหลกลดจุกๆ สูงสุดถึง 60% เลยนะครับผม 60% เนาะใช่ 60% recheck นิดนึงนะ Very nice PEMMO อุ๊ยพ่อค้าเขียนผิดนะครับ เดี๋ยวอันพินใหม่เอาใหม่เอาใหม่ PEMMO official .com www.pemmoofficial.com เดี๋ยวทำการพิมพ์ใหม่นะครับ อุ้ย pin คอมเมนต์ครับ เรียบร้อยแล้วครับ pin คอมเมนต์เรียบร้อย สามารถสั่งซื้อได้ที่ www.pemmoofficial.com ที่ คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม หรือว่าจะไปจิ้มลิงก์ <laughs> จะไปจิ้มลิงก์ตรง bio ได้นะครับผม <laughs> จะไปจิ้มลิงก์แล้วล่าสุด พิเศษไหมครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับผมของการลดสูงสุดถึง 60% นะครับผมเป็นเซลล์โปรโมชั่นแบบว่าสุดพิเศษสำหรับ ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วจนถึงขึ้นปีใหม่มันเป็นแบบช่วงแบบว่าเปิดปีใหม่ให้แบบว่ามันเป็นของขวัญให้กับทุกๆคนนะครับผม แต่ว่าทุกคนอุดหนุนมาเยอะนะครับ แต่ว่าอยากจะแบบ คืนแบบว่า กำไรกับทุกคนนะครับด้วยการ ลดแบบสุดปังนะครับ เอ้ย สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บ www.pemmoofficial.com ได้เลยนะครับผม หรือว่าจิ้มลิงก์ตรง bio IG ได้เลยนะครับ มันจะกดเข้าไปแล้ว สามารถไปสั่งซื้อได้เลยอย่างสะดวกสบายรวดเร็วรวดเร็วทันใจเลยนะครับ ใส่สบายแน่นอนครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นลายปักนะครับ เป็นลายปัก texture นะครับ
250ใส่ไซส์อะไร
เปลี่ยน hungry ด้วยนะครับผมนี่
ลองจับ หมวกเหลือไม่กี่ใบแล้วนะอันนี้
หมวกเหลือไม่กี่ใบแล้วนะทุกคน
ประมาณ 10ใบ 10 นิด
ช่วงนี้โปรโมชั่นโค้งสุดท้ายจริงๆนะครับผมช็อปได้รีบช็อปเลยนะครับผม
ใกล้หมดแล้ว
ใกล้หมดแล้วครับใกล้หมดแล้วครับ
อย่างอันนี้ใส่อยู่นะคะ แต่ว่าอันนี้ใส่เป็นไซส์ S ก็คือผ้าไม่ค่อยหนาค่ะ
ใช่อันนี้เป็นสีครีม ผมบอกให้ลูกค้าได้เห็น
ประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้ไซส์ S นะคะ อก 38 น้ำตาลมีอกเหมือนสีครีมเลยค่ะ เป็น 38 42 แล้วก็ 46 ค่ะ S M L เสื้อ Morning ที่น้องปิงใส่ยังเหลือค่ะ
เหลือครับตอนนี้ Morning ตัวนี้น่ารักมากนะครับทุกคนนี่หรือว่าถ้าทุกคนเหนื่อยๆแล้วสามารถทานน้ำได้นะครับผมนี่นะครับกระติกน้ำเพมโมนะครับ มีลายเชอรี่รอบๆใช่ ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะครับผมกระติกน้ำโอ้ยเดี๋ยวต้อง present ก่อนนะครับว่ากระติกน้ำนี้ครับเก็บความเย็นและความร้อนได้มากถึง10 ชั่วโมงต่อวันนะครับผมหรือว่าอาจจะเป็น10 ชั่วโมงบวกๆด้วยนะครับเก็บได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะครับผม
มาก 3 บาท
กระติกน้ำเหลือเพียง833 บาทนะครับผมราคานี้คุ้มมากๆนะครับผมแล้วก็ถ้าสมมติว่าอยากไปข้างนอกนะครับเรามีกระเป๋า Work Less Eat a Lot นะครับผมสามารถ
กระเป๋าเหลือ 875
ใส่ กระเป๋าเหลือ875 บาทนะครับผมสามารถใส่กระติกน้ำได้เลยแบบสบายๆนะครับฟึบนี่ ฟึบ เสร็จแล้วนะกระติกน้ำถ้าจะใช้ก็แค่หยิบขึ้นมาทาน ฟึบ นะครับ กระเป๋านี้ก็ทรงสวยนะครับผมใส่ของได้เยอะนะครับผมมันก็มีสกรีนตรงนี้ Work Less is a lot แล้วก็มี แล้วก็เพมโมเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับผมน่ารักมากๆนะครับ จะสะพายอย่างนี้ได้
มีสองสี
มีสองสีนะครับผม
คนละสไตล์
คนละสไตล์นะครับมีสีน้ำตาลและสีดำนะครับผมทรงสวยมากๆนะครับ สวยไหมครับทุกคนแต่ครัวซองตัวนี้นะครับผม นี่เลยนะครับเสื้อลายครัวซองนะครับผมเหลือ792 บาทนะครับผม ลดจากราคา990 บาทนะครับตอนนี้เหลือ792 บาทนะครับใส่คู่กับหมวก Sleepy and Hungry นะครับตัวนี้เป็นหมวกอันนี้เป็นสีฟ้านะครับอันนี้มี2สีนะครับผมมีสีฟ้าและสีน้ำเงินนะครับน่ารักมากๆให้ดู
น่ารักมาก
นี่นะครับ สองสีว้าว
ถ้าสั่งซื้อแล้วรอของไม่นานนะคะเดี๋ยวรีบจะส่งเลยสั่งวันนี้ส่งวันนี้
สั่งวันนี้
ส่งพรุ่งนี้เช้า
ส่ง สั่งวันนี้แพ็ควันนี้แต่ส่งพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าวันนี้ ขนส่งเขาปิดแล้วนะครับผม
ประมาณสีละ10 ใบ
เหลือประมาณสีละ10 ใบนะครับผมตอนนี้ CO อยากโซเอานะครับทุกคน ตอนนี้ นี่ครับใส่ นี่ทุกคนบอกไอเลิฟพี่เอ็ม
สีฟ้าน่ารักมาก
สีฟ้าน่ารักมากๆเลยนะครับผมนี่หมวก I love พี่เอ็ม จะใส่อะไรก็ได้นะครับใส่ได้หมดแต่ว่าโชว์ Sleepy and Hungry นะครับน่ารักสุด น่ารักมากๆนะครับโอเค Now is brown color for sleepy and hungry.
Philippines as well, we can deliver worldwide.
Worldwide นะครับผม we can deliver worldwide shipping นะครับ
Worldwide.
We can delivery worldwide นะครับนี่สีน้ำตาลนะครับผมสกรีนสีครีมน่ารักมากๆครับผมเหลือเพียงไม่กี่ใบนะครับตอนนี้
ใช่
มาสั่งซื้อกันได้นะครับผมช่วงโปรโมชั่นโค้งสุดท้ายของเรานะครับผม
นะ
นี่นะครับ มีลาย no rush นะครับผม แล้วก็มีลาย กาแฟนะครับผม
ใครชอบกินกาแฟคือต้องมี
ใครชอบกินกาแฟต้องมีนะใครชอบกินครัวซองต้องมีเพราะฉะนั้นมันน่าจะกินคู่ๆกันเนาะ แล้วก็นี่ครับ Party Starter Kit สามลายนี้นะถึงวันไหนคะ ตอนแรกนะครับผม เราตั้งไว้ถึงวันที่ 10 มกราคมนี้นะครับผม แต่ว่าเราเพิ่มให้อีกหนึ่งวันนะครับ เป็นถึงวันที่ 11 มกราคมนี้นะครับ วันที่ 11 นี้นะครับผม เราก็จะมาทำการไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นวันปิดจบนะครับผม ข้างในนี่คือ I love PEMMO นะครับผม